สำหรับพิธีในภาคเช้าเริ่มต้นขึ้นในเวลา 9:30 น.ค่ะโดยท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาสักการะเนื่องในวันครบรอบ 113 ปีวันคล้ายวันเกิดคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยประธานอัญเชิญพานธูปเทียนแพนะคะคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว ประธานอัญเชิญพานพุ่มสักการะคือกัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตรวรรณครคอรี่ พร้อมกันนี้ค่ะสาธุชนก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณยายอาจารย์เป็นทำนองสรพัญญะก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกำแพงแก้ววัดพระธรรมกายฟลอริดาโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานีกัลยาณมิตรสกอตรอลินเซนค่ะ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนั้นนะคะประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ ในการนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ